นะอาตมาก็ใช้ว่าภาษาก็อย่างหนึ่งแต่สภาวะนั้นคือ พลเอกประยุทธ์เข้าไปรับอำนาจต่อทอดไม้ต่อจากอำนาจที่ประชาชนยึดได้แล้ว นี่ต่างหากนะคือสัจจะความจริงเพราะฉะนั้นสรุปแล้วพลเอกประยุทธ์ ไม่ได้เป็นเผด็จการเลย
เพราะท่าน
ไม่ทำรัฐไม่ได้เป็นคนทำรัฐประหารเลย ทั้งชื่อ ทั้งพฤติการพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์ไม่มีเลยประชาชนเป็นผู้ทำรัฐประหาร ถ้าคุณจะบอกว่าเผด็จการก็ต้องไปบอกว่าประชาชนนั่นแหละเผด็จการ คำว่าเผด็จการคือภาษาคำว่าประชาธิปไตยคือภาษาคำว่าคอมมิวนิสต์คือภาษา แต่ความหมายอันเดียวกันเผด็จการ ประชาชนรวมกันทั้งหมดเผด็จการ ประชาชนร่วมกันนะ ไม่ใช่คนเดียว คอมมิวนิสต์ก็คือ หมู่มวลของคณะคอมมิวนิสต์เป็นคณะหนึ่งไม่ใช่ประชาชนทั้งหมดเหมือนประชาธิปไตย คอมมิวนิสต์ก็คือประชาชนคณะหนึ่ง ไปเผด็จการ หรือไปยึดอำนาจ นะ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยก็คืออำนาจของประชาชนที่รับรู้ร่วมกันทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเข้าไปยึดอำนาจ ประชาธิปไตย ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ นี่พูดง่ายที่สุดแล้วนะ
พอพอ
ถ้ายังไม่เข้าใจตัวนี้อีกแล้วก็ขอว่าคุณไปเรียนรัฐศาสตร์อีกห้าชาติ
พอพอท่านชี้แจงมานี่ ยังมีคนมาเถียงอยู่นะครับ
อ่าเถียงว่า
ก็เถียงอยู่ว่า คือไม่ยอมรับอะว่าประชาชนทำการรัฐประหาร
เขาจะนี่มันเข้าใจยากไงประชาชนทำรัฐประหารมันไม่เคย
ครับ
ไม่มีประเทศไหนชาติไหนยังทำได้
ครับ
สวยงามที่สุดตัวกฎหมายอย่างที่อาตมาพูดไปหมดแล้วนะ
ครับ
ไม่มีอาวุธไม่มีความรุนแรงเอาแต่ความจริงเข้ามายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดหมดพวกนี้แล้วมี ข้อย่อยอีกเยอะแยะเลยหลักการต่างๆนานาที่เราเอาไปใช้
ครับ แม้แต่
เพราะงั้น ไอ้ที่คำว่าเผด็จการ กับคำว่ารัฐประหารหรือคำว่าประชาธิปไตยนี่จึงเข้าใจจึงต้องต้องทำความเข้าใจ สารัตถะแท้ๆ ของความเป็นจริงๆสารัตถะสรุปแล้วเป็นอันเดียวกันหมดเลย คือเป็นอำนาจของประชาชนอันเดียวกันหมดเลย
ครับ
คุณจะใช้คำว่าเผด็จการก็ประชาชนร่วมกันทั้งประเทศเผด็จการหรือเป็นมวลใหญ่เลยเผด็จการ
ครับ
จะเป็นคอมมิวนิสต์กับประชาชนทั้งหมดรวมเป็นอำนาจนี่เป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ภาษาว่าเผด็จการภาษาว่าคอมมิวนิสต์ภาษาว่าประชาธิปไตยแท้ๆก็คืออำนาจของประชาชนที่ภาษาว่าประชาธิปไตย ประชา
จริงๆแล้ว
ก็คือประชาชนอธิปไตยคืออำนาจของประชาชน
มันก็ ถ้างั้นคำนี้มันไม่แตกต่างกันเลยไหมฮะ
คำแตกภาษาแตกต่างแต่สาระที่ประพฤติ
ครับ
สาระที่ประพฤติไม่แตกต่าง
เผด็จการก็แปลว่าอำนาจ อธิปไตยก็แปลว่าอำนาจ
อ่า
แสดงว่า
อำนาจของประชาชนไง
ครับ
มันเป็นลงที่ประชาชนหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวที่เป็นประชาชนร่วมกันทั้งหมดไม่ใช่ประชาชนคนเดียว
ครับ
เผด็จการนี่เขาถือว่า
คณะ
ฟาสซิสต์คนเดียว
ครับผมเป็นคณะเดียวคนเดียว
คนเดียว
นะครับ
เผด็จการ
ครับ
อย่างแท้ก็สมบูรณาญาสิทธิราชย์เลย
ครับ
แต่ถ้าคอมมิวนิสต์นี่เป็นคณะ
เป็นคณะอธิปไตย
อ่าเป็นคณะอธิปไตย
ครับ
คอมมิวนิสต์นี่เป็นอำนาจของคณะ
ครับ ของหมู่คณะ
อ่าส่วนประชาชนถึงเอาความเห็นทั้งหมดของมวลประชาชนทั้งหมด นะ นี่ก็อธิบายไปอธิบายมานี่เป็นรัฐศาสตร์ที่จะได้ยินได้ฟังขึ้นในโลก ที่โลกทั้งโลกจะได้เข้าใจ ว่าประชาธิปไตยคืออะไร คุณบอกว่าตนเองไปสนับสนุนการเมืองฝ่ายเผด็จการนั้นมันเป็นความคิดเห็นของคุณต่างกันของอาตมาว่าอาตมาไม่ได้ไปสนับสนุนเผด็จการอาตมาสนับสนุนประชาธิปไตย แต่คุณเข้าใจผิดว่าพฤติการจริงที่เป็นประชาธิปไตยนั้นคุณไปเข้าใจว่าเป็นเผด็จการนี่แหละเป็น มายา
ครับ
ไม่ใช่สริมหามายาเป็นมายาที่คุณเข้าใจไอ้ที่คนเล่นกลหลอกลวงคุณว่าไอ้นี่ใช่ที่จริงไอ้นี่หลอกไอ้นี่จริงมันอยู่ข้างหลัง เนี่ยไปหลงมายากลของสัจจะนะคุณเป็นอย่างนั้นนะเพราะงั้นความเป็นเผด็จการจึงไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำการรัฐประหาร มารับต่อจากรัฐประชาชนทำรัฐประหาร ประชาชนปฏิวัติ นะ ต้องศึกษาดีๆรัฐศาสตร์เราจบไปตรงนี้ก่อน
ครับผม